สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านนี่เลย หนึ่งโดนัทนมสดนะฮะอ่าทุกคนอาจแปลกใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมมันอยู่ติดข้างทางเสียงดังอย่างนี้ ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็น เขาจะเรียกว่าโดนัทสี่แยกไฟแดงเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้นอกจากผมจะมากินแล้วเนี่ย ผมจะมาทำภารกิจบางอย่างก็คือ ผมจะมาลองขายโดนัทครับ อ่าไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่านะเพราะเกิดมาก็ไม่เคยขายโดนัทตามสี่แยกแบบนี้เลย จริงอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ จะขายได้กี่ถุงขายได้กี่บาท ขายได้หรือเปล่าอันดับแรกแต่งตัวก่อนให้เหมือนคนขายโดนัทก่อนไป วันหนึ่งนี่ทำ เขาเรียกว่าทำเยอะแค่ไหนฮะร้อยชิ้นได้ไหม
ประมาณ พันกว่าชิ้น สองสามสองพันชิ้นสามพันชิ้นค่ะ
โอ้ของของสามพันชิ้น
ใช่
อืมทำสดๆนี้เลย ไม่มีเอาของเมื่อวานมาขายวันนี้อีก
ทุกวัน
หมดทุกวันอืมอ๋อพออย่างนี้แล้วก็จะเอาไปอันนี้เขาเขาเรียกทำอะไรไอ้ตรงนู้น
เข้าเครื่อง
เข้าเครื่อง ทำให้มันเป็นวงกลมเหรอเออเออทำให้มันเป็นวงกลมเนาะ
ใช่ใช่ค่ะไม่
เราก็จะทำเซตหนึ่งประมาณสามถาดนี้ไหมฮะหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่แต่ละแต่ละหม้อที่เราทำออกมาอย่างเงี้ยว่ามันเยอะหรือว่ามันน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โดนัทยังไม่รู้เมื่อไหร่ยูจะมีใจอย่างเงี้ยเหรอ
มีใจ ไม่มีใครลงมามีเรามา
อ๋อยังค่ะ
นี่
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนไอเนี่ยเหมือนเอแคร์เลย
เอเค
มันเหมือนเอแคร์มันไม่เหมือนโดนัทอ่ะถ้ามีไส้นี้อร่อยเลย อ๋อที่แรกผมนึกว่าเอาไปทำเป็นอันนี้ก่อนนึกว่าออกมามันจะกลายเป็นรูเลยไม่ใช่ อ๋ออันนี้อันนี้คือขั้นตอนทำรูแล้วเนาะใช่ไหมฮะ
ทำรูเดี๋ยวรอให้มันแป้งมันฟูอีกนิดนึงค่ะแล้วก็
โอ้กว่ามันจะเป็นรูนะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
ใช่ค่ะ
เห็นเขาขายตามสี่แยกเนี่ยกว่าจะได้ออกไปขายเนาะ
ใช่
เขาผลิตที่นี่ ทอดที่นี่แล้วก็ขายที่นู่น แยกขวงสิงครับใช่ไหมเขาอ่านว่าขวงสิงเนาะ อ่านว่าขวงสิงแยกขวงสิงอ๋อ หมุนกี่รอบอะฮะ
พี่นับประมาณเจ็ดอ่ะ หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด
หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด
มันเร็วไปไหม เดี๋ยวนะ
ก็
จิ้มเอาขึ้นมาแล้วก็
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้
อีกนิดนึงค่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
เฮ้ ทำไมมันไม่ยืดอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าฮึบ
ลองหกเจ็ด โอเค ได้แล้ว
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อ่ะหกเจ็ดนี่ลองหกเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด
แถมแถมแถม
มันอยู่ที่ไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าน้ำหนักน้ำหนักในการหมุนมันต้องเท่ากัน
ใช่ เมื่อกี้บอกนะโดนัทยังมีรู้
โดนัทยังมีรู
รู้หรือยังว่าโดนัทมีรูเพราะอะไรอ่ะ
เพราะเราม้วนเอง ทอดทอดทอดไปทอด อย่างนี้นะครับ ทุกอย่างมันต้องรวดเร็วแล้วก็ระวังด้วย ค่อยๆ ระวังระวังไป อันนี้คือเต็มแล้ว เดี๋ยวรอประมาณ หนึ่งถึงสองนาทีก็ กลับด้าน เนาะ
คิวรู้ไหมว่าทำไมมันถึงต้องใส่แป้ง
จะได้ไม่ติดกันนะ
เออ
มันคงไม่ปะแป้งให้หอมหรอกมั้งพี่
เฮ้ยรู้เหมือนคนเราแป้ง
<laughs> ไม่ใช่ อ๋อขึ้นอย่างนี้เลยขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเป็นพวงอย่างนี้
ถึงดูไหมร้อนนะคะพี่ตรงนั้น <laughs> วางกล้องตรงนั้นมันร้อน
อย่างเงี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมขอลองมั่ง อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ต้องค่อยๆด้วยนะครับ รีบไม่พอต้องค่อยๆด้วย เต็มแล้วไปก่อน เราอะเต็มแล้วเขาเห็นไหม อย่างนี้โอ้ย โอ้ย วาง รูดออกมาฮะ อันนี้คือเขาเรียกอะไร
แบบแบบไม่ชุบน้ำตาลค่ะ
แบบไม่ชุบน้ำตาลเป็นเขาเรียกเป็น
ไม่คลุกน้ำตาล
วานิลาหรืออะไรนะพี่
ใช่ค่ะเป็นวานิลา
วานิลา อืม เปล่าๆก็อร่อยพี่ อันนี้ลองแบบจิ้มน้ำตาล
ค่ะเดี๋ยวลองคลุกน้ำตาลเลยก็ได้
กินน้ำตาลหวานกินแบบน้ำหวาน
อืม มันก็ให้ความแบบ หอมขึ้นเพิ่มขึ้นอีก แล้วความหวานเพิ่มขึ้น มาเดี๋ยวได้เวลาคลุกน้ำตาลเดี๋ยวจะไปขายกันแล้ว
ค่ะเดี๋ยวจะให้ไปขายได้เดี๋ยวใส่ถุงให้
โอเคครับผม
เดินอย่างเดียวเลยเพราะว่าลูกค้าเขารู้แล้วว่าเราขายขนมโดนัท
อ๋อ
เดินอย่างเดียวเลยแล้วก็มองมองแค่แลซ้ายแลขวาแค่นั้นว่าถ้าเขาเปิดกระจกรถก็ ก็ส่งให้เขาเลยถุงละยี่สิบบาทนะคะ
ครับผม อืมโอเค
เดี๋ยวรอป้ามาก่อนแป๊บนึง
อ๋อเดี๋ยวรอป้าก่อนเรา
รอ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 บรอบไฟเขียวรอบหน้า
ต้องมี ต้องมีเทรน
เดี๋ยวเริ่มเดินตั้งแต่ตรงนี้
ตรงนู้นเลยนะ
ครับ
ลูกต้องอยู่ตรงตรงไฟแดงแล้ว ไฟแดงปุ๊บ
อ๋อ
ขายต่อ
ขายต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆหมดก็ไปเอามาใหม่
อย่างนี้ไปเรื่อยๆหมดก็ไปเอามาใหม่เขาจะนับให้เราอ่ะ
นับให้เรา
กี่ถุงกี่ถุงนะ
ป้านั่งพักนะครับเดี๋ยวผม ลองลุยลุยก่อน มันเริ่มแดงแล้วพี่ เดี๋ยวลอง เริ่มจากตรงนี้นะ ปกติเขาต้องเดินต้นมานี่นะแต่เราเดินถอยหลัง โดนัทไหมครับ โดนัทไหมครับโดนัทไหมครับ โหมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะพี่ ดูดิ โอ้ปฏิเสธผมไปหลายคันเลยอะ โดนัทไหมครับ โดนัทไหมครับโดนัทไหมครับยี่สิบครับพี่ยี่สิบ อันนี้ขายจริงๆนะพี่อันนี้ขายจริงๆนะ โดนัทไหมครับขายจริงๆนะพี่ฮะ ผมขายจริงๆนะอ่ะ ไม่ใช่ละยังยัง โดนัทไหมครับ โดนัทไหมครับ โดนัทไหมโดนัทไหม ไม่มีโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วหนึ่งถุงเอาไหนครับซ้ายขวาซ้ายขวา เอานี้อ่าเอาอันนี้นะหยิบได้เลยขอบคุณครับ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 ได้แล้วยี่สิบได้แล้วยี่สิบขอบคุณครับ เขียวยังเขียวยังรถเริ่มขยับยัง ฮะ ครับขอบคุณครับ เขาบอกสู้ๆอ่ะ <laughs> เขาบอกสู้ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เขียวยังอ่ะ ยังเหรอ โดนนั้นไหมครับโดนนั้นไหมครับ โหพี่ มันเหมือนจะง่ายมันไม่ง่ายนะ ดูดิผมเดินตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะมาเนี้ยผมได้ยี่สิบอ่ะเฮ้ยกว่าจะได้แต่ละถุงอ่ะมันยากนะ ยากมาก เดี๋ยวไปรอที่ไฟแดงตรงนู้นไประวังรถ โดนัทครับผมโดนัทครับผมโดนัทครับเอากี่ถุงครับสองถุง ใช่ครับผมครับขอบคุณครับ ได้ครับผมได้ครับเอาอีกสักถุงไหมฮะเอาอีกสักถุงไหมฮะ
ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้
บอกว่าดาวติ๊กตอกเก๊
ครับ ขอบคุณครับ
แถมก็
โอ้ไม่แถมแถมไม่ได้เลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเอา ผมเอาแถวนี้แล้วกันเอาไหมครับเผื่อเปลี่ยนใจครับ โดนนั้นไหมครับ โอ้ยมาเลยครับใครเปิดกระจกต้องซื้อนะครับ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับผมยี่สิบครับ ยี่สิบเอามาสองถุงไหมฮะ
เอาถุงนึงไง
เอาถุงนึงเอาฝั่งนี้เนาะขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอ้ยเอาอีกสักถุงไหมฮะ
เออดูละครสั้น
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เอาไหมครับเปิดอ๋อเปิดแล้วต้องซื้อนะครับ ยี่สิบครับผมยี่สิบครับครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมได้แล้วได้แล้วได้แล้วจะหมดแล้วเลยได้สามถุงแล้วจะหมดแล้ว ฝั่งไหนฝั่งไหนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเขียวยังพี่ดูให้ผมด้วยนะว่าเขียวหรือยัง อ้าวเปิดอีกแล้วเปิดแล้วต้องซื้อนะครับผม ยี่สิบครับใบเตยวานิลาหน่อยครับอุ้ยอุ้ยรอแป๊บหนึ่งครับรอสักครู่แปดสิบอยู่ไหน ใครรูดซิปผมเนี่ยใครรูดซิปผม
รูปตัวเอง
หนึ่ง สองสามสี่ครับแต่ยังไม่ได้โดนัทเอาอันไหนฮะขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมขับรถดีครับผมขอบคุณครับ สองถุงสุดท้ายสองถุงสุดท้าย ไฟแดงนี้ต้องให้ได้สองถุงสุดท้ายฝั่งไหนฝั่งไหนอีก ไหมครับ โดนัทนะครับอุ้ย มีฝั่งนี้มีฝั่งนี้ สองถุงไหมครับสองถุงไหมครับเอานี้ครับอุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อีกถุงนึงอีกถุงนึงเขียวยังเขียวยัง เขียวยังเขียวยัง โอ้โหเขียวแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ เสียดายอ่ะกะว่าจะเอาให้หมดนี้เลย
รอบสองได้ได้กี่ถุงได้กี่ถุง
รอบสองนี้ได้ห้าถุง รอบสองได้ห้าถุงรอบแรกได้ถุงเดียว <laughs> รอบสองได้ห้าถุงเฮ้ยเริ่มเริ่มเริ่ม professional ขึ้นมาแล้วเริ่มละได้ละ professional ละ เดี๋ยวเราเอาของมาเติมแล้วขายใหม่อีกทีอ่า
ป้าได้กี่ถุงแล้ว
ป้าป้าหมดแล้ว <laughs> ครับผม โอเคเลยครับโอ้แต่เหนื่อยมากกว่าจะได้แต่ละถุง ครับ อันนี้ไฟแดงรอบที่สามนะครับมาดูว่าจะได้กี่ถุงเมื่อกี้ได้ห้าอันนี้จะได้หมดไหมมาเอาให้หมด เอาไหมครับ โดนัทไหมครับ โดนัทไหมครับ ครับ โดนัทไหมครับโดนัทไหมครับ โดนัทไหมครับ เอาโดนัทครับโดนัทไหมครับพี่ โดนัทไหมครับ ทำไมรอบนี้มันไม่เหมือนรอบเมื่อกี้เลย โดนัทไหมครับโอเค โดนัทไหมครับ โดนัทไหมครับ โดนัทไหมครับซื้อซื้อจริงๆนะครับขายจริงๆนะฮะ กินได้นะครับ รอบนี้ mission fail แน่เลยพี่ เนอะ โดนัทไหมโดนัทไหม ถุงละยี่สิบครับผม เอาซ้ายเอาขวาครับผมใบเตยวลินาครับผมเหรียญได้เหรียญได้
เหรียญไม่พอครับมีสิบห้าบาท
อุ้ย <laughs> สแกนไม่มีสแกนครับผม โอ้ขอบคุณครับไม่มีสแกนโอเคผมไม่มีสแกนอ่ะพี่ไม่มีสแกนรอบหน้าเราต้องสแกนมาไหม
รอบหน้าต้องสแกนละ
เออเขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้วต้องออกแล้วเขียวแล้วต้องออกแล้วรอบนี้ไม่ได้สักถุงเลย โอ้ย มาดูครับว่ารอบนี้จะได้กี่ถุงจะหมดไหม ไป นะ โดนัทไหมครับ สักถุงไหมครับสักถุงไหมครับ โอ้ยขอบคุณครับ twenty บาท yeah what you want yeah yeah thank you เขียวแล้วบาย โอ้โหมาตั้งนาน ไม่ไม่ทันแล้วโอ้มีคนเขาเตรียมแล้วเมื่อกี้ไม่ทันแล้ว ไม่
ไปดักไปดักรอเลยไปดัก
ไปดักรอดักรอดักรอแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยทอนหรือเปล่าไม่รู้ มา อีกรอบนึงเดี๋ยวจะเริ่มละเริ่มมาจอดกันเยอะละ เดี๋ยวจะค่อยๆเดินค่อยๆเดินแล้วกัน ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว โดนัทไหมครับ โอ้เอาเอาไหนฮะ เอาทีนี้ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมขอบคุณครับ โดนัทไหมครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเหลืออีกกี่ถุงเนี่ยสี่ถุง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 สุดท้าย โดนัทไหมครับผม เขียวแล้วเหรอ โดนัทไหมฮะ โดนัทไหมฮะทำไมเขาเมินผมอ่ะ มีใครเอาบ้างครับ เอาไหมฮะเอาไหมฮะ สี่ถุงแล้วครับผมสี่ถุงสุดท้ายครับ มีไหมครับมีไหมครับมีไหมครับ สี่ถุงสุดท้ายครับผม สี่ถุงสุดท้ายแล้วครับ โดนัทไหมครับ เขียวแล้วเหรอ โอ้ รอบสุดท้ายขายได้ไปกี่ถุงเนี่ย สองถุง เหลือสี่ถุง ไม่หมด นี่เดินไกล รอบนี้รอบสุดท้ายเดินไกลมาก ไกลกว่าทุกรอบ อาชีพนี้ง่ายๆก็ เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเนาะ ไป นี่ครับ รอบนี้ขายได้ไปสองถุงนะครับเหลือกลับมาสี่ถุง แล้วก็ อันนี้ตังค์ที่ขายได้ครับ ประมาณแปดถุงเนาะที่ผมขายได้ลองนับดูประมาณร้อยหกสิบหรือเปล่าลองหักตังทอนออกแปดสิบ น่าจะได้ประมาณเท่านั้น
โอเคร้อยหกสิบบาท
พอดีเป๊ะอ๋อขายได้แปดถุงนะครับ
ได้อยู่
เดี๋ยวรอบหน้าเผื่อมาขาย
<laughs>
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับสนุกมาก สนุกมาก ไปครับ ไป โอ้คุณป้าสวัสดีครับ
ดีครับ
คุณป้าชื่อป้าอะไรครับ
ชื่อป้าตุ้มครับ
ป้าตุ้มอ๋ออายุเท่าไหร่ละครับปีนี้
อายุห้าสิบเก้าแล้วครับ
ห้าสิบโอ้แต่เดินแข็งแรงมากเลยนะครับป้า
ครับ ขอบคุณครับ
ผม ผมขอถามหน่อยครับป้ามาทำงานที่เนี่ยที่ว่าเดินขายโดนัทตามสี่แยกเนี่ยป้าขายมานานหรือยังครับ
ขายนานแล้วจ้ะ ขายเป็นปีแล้ว
กี่
ประมาณสองปีได้แล้ว
โอ้สองปี
เข้าเข้าปีนี้เข้าปีที่สองนะ
อ๋อปีที่อ๋อปีนี้ปีที่สอง ป้าเหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยนิดหน่อยอะลูก แต่ว่าพอเราพักเราก็หาย
อืมป้าเคยขายได้มากสุดกี่ถุงครับ
ร้อยสามสิบกว่าถุง
ร้อยสามสิบวันหนึ่งร้อยสามสิบ
จ้ะ
ประมาณตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่
ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็เลิกก็พอขนมหมดเนี่ยก็เลิก
อืม อ๋อโห
แต่เขาหมดทุกวันนะ ของเขานุ่มอร่อยลูกค้าติดเยอะ
โหร้อยสามสิบถุงเมื่อกี้ผมเดินที่ผมนับนะผมเดินประมาณสักห้ารอบผมขายได้แปดถุง
ค่ะ แต่ว่ามันมันไม่ได้แบบนี้ทุกวันหรอกลูก
อืมก็คือป้าก็จะเดินอย่างนี้อย่างนี้ตลอดตลอดตลอด
คือ เดินถือไปก็ถือ
ครับ
ถือมาเหมือนที่เดินอยู่แบบนี้แหละ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าว่าเราเหนื่อย ก็เรานั่งพักได้ เจ้านายเขาไม่ว่า
อ๋อเจ้านายไม่ว่าอ๋อทำมานานแล้วเนาะ
ค่ะ เจ้านายใจดีมากนะ
อ๋อครับผม
ครับ
อืมขอบคุณคุณป้ามากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณครับยังไงป้าก็ สู้ๆนะครับ
ครับผม
ผมก็เป็นกำลังใจให้เนาะผมก็มาลองอย่างนี้แหละผมก็รู้แหละว่ามันเหมือนจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับป้าขอบคุณครับสู้ต่อไปครับ
จ้ะครับครับ ขอบคุณครับ ครับผม
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับร้านหนึ่งโดนัทนมสดนะครับอยู่สี่แยกข่วงสิงห์นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเส้นโชตนาใช่ไหมพี่วศเส้นของโชตนานะครับก็จะมีป้าป้าคนเมื่อกี้นะครับที่เขาจะเดินขายตลอดตรงนี้เนาะยังไงก็มาอุดหนุนป้าได้นะครับผมฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ